เฉลยชีตต่อข้อ เจ็ดถึงเก้า นะคะ ส่วนสุดท้ายหน้า สามสิบเก้า ข้อ เจ็ด ค่ะ ภัครพันธ์ต้องการเรียนต่อคณะอักษรศาสตร์ จึงสมัครสอบ อ่า ได้คะแนนดังนี้นะคะ ถามว่า เอ่อ ภัครพันธ์มีโอกาสสอบติดสาขาใดมากกว่ากัน อ่า อันนี้ก็คือหาว่าจีนกับเกาหลีเนี่ยเขาเก่งอะไรมากกว่ากัน เราก็จะใช้การหาค่า Z เนอะ อ่า คะแนนก็คือตัว x นะคะ คะแนนเฉลี่ยก็คือตัว มิว ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือซิกมา อ่ะ เราก็มาหาสูตรของเรามีอยู่สูตรเดียวสูตรเดิมเนาะ Z เท่ากับ เท่ากับ x ลบ มิว ส่วนซิกมา อ่ะ แทนค่าเลยเอาภาษาจีนก่อน ก็จะเป็น Z ของจีนเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะคะ x ลบ ห้าสิบห้า ส่วน สิบสาม ตัวนี้จะได้ หนึ่งจุดห้าสามแปดห้า ต่อไปค่ะ หาของเกาหลี ก็เอา x ลบมิว ส่วนซิกมาเหมือนกัน ตัวนี้ได้ หนึ่งจุดแปด เราจะเห็นว่า Z ของเกาหลีเนี่ยมากกว่า Z ค่า Z ของภาษาจีน สรุปนะคะ ภัครพันธ์มีโอกาสสอบติดเกาหลีมากกว่าจีน ต่อไปหน้าสุดท้ายค่ะ ข้อที่แปด ศิลป์และวิทย์เป็นนักเรียนห้องเดียวกัน อ่ะ ศิลป์มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ซึ่งปรับเป็นค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน ตัวนี้หมายถึงค่า z นะคะ แปลว่าค่า z ของศิลป์เท่ากับลบ หนึ่งจุดสอง ส่วนวิทย์สูง อันนี้คือค่า x สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปรับเป็นค่าตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน ก็คือปรับเป็น z z ของวิทย์เท่ากับ ศูนย์จุดแปด จงหาค่าเฉลี่ยก็คือหามิว และความแปรปรวนก็คือซิกมากำลังสองนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเลย หาของศิลป์ก่อน สูตรของเราก็คือ z ก็คือลบ หนึ่งจุดสอง เท่ากับ x x ของศิลป์คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ลบ มิวเรายังไม่รู้นะคะ แล้วก็ซิกมาก็ยังไม่รู้ แปลว่าข้อนี้ต้องแก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปร จำได้ไหม ตรงนี้แปลงสมการนิดนึง ย้ายซิกมาไปคูณ แล้วก็ย้ายมิวมา กลายเป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ ของวิทย์ ค่า z คือ ศูนย์จุดแปด ค่า x คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบ มิว มิวกับซิกมาสองคนนี้เท่ากัน เพราะว่าอยู่ห้องเดียวกัน ก็จัดรูปสมการนะคะ เหมือนเดิม อ่ะ เราก็แก้สมการสองอันนี้ อันนี้ครูก็จับสมการที่หนึ่งเท่ากับสมการที่สองนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บวก หนึ่งจุดสอง ซิกมา เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบ ศูนย์จุดแปด ซิกมา ตรงนี้ก็จะได้ หนึ่งจุดสอง ซิกมา บวก ศูนย์จุดแปด ซิกมา เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ก็จะได้ สอง ซิกมา เท่ากับ สิบแปด เพราะฉะนั้น ซิกมา เท่ากับ เก้า ต่อไปหามิวก็แทนค่า ครูแทนค่าในสมการที่หนึ่ง จะได้เป็น ศูนย์จุดแปด คูณ เก้า เท่ากับ เอ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่ สมการที่หนึ่งอยู่นี่ มิว เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บวก หนึ่งจุดสอง คูณ เก้า เพราะฉะนั้น มิว เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปด ซิกมาเท่ากับ เก้า แปลว่าความแปรปรวนก็คือซิกมากำลังสองได้ แปดสิบเอ็ด อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตอบ แปดสิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปด ต่อไปข้อสอง ถ้าเกริกสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร จงหาความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนหนึ่งที่สุ่มมาจะสูงกว่าเกริก ก็คือหาความน่าจะเป็นที่คนที่สุ่มมาจะมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมอ่ะ แปลว่าข้อสองให้หา p ที่ x มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะต้องแปลง x เป็น z นะคะ ก็จะได้ p ที่ z มากกว่า x ลบ มิว เราก็เอาค่ามิวที่เราคิดได้เมื่อกี้มาใช้ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปด แล้วก็หารด้วยซิกมา ก็เอาค่าซิกมาที่เราหาได้เมื่อกี้มาใช้ หารด้วยเก้า เราก็จะได้ว่า p ที่ z มากกว่า หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ก็ไปเปิดตาราง อย่าลืมนะว่ามากกว่าเปิดตารางยังไม่ได้ จะต้องเอา หนึ่ง ลบตัวน้อยก่อน อ่ะ ก็ไปเปิดตารางว่า z หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ ลบกันก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองแปดหนึ่ง หรือคิดเป็น สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อที่เก้า คะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษมีการแจกแจงปกติ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ เจ็ดสิบ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สิบ อันนี้คือซิกมา ถ้าผู้เข้าสอบคนหนึ่งมีคะแนนสอบตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่ สามสิบสาม แล้วคนสอบนี้จะได้คะแนนเท่าไหร่ ได้คะแนนเท่าไหร่แปลว่าให้หา x เปอร์เซนไทล์ที่ สามสิบสาม แปลว่าอะไร แปลว่า p ที่ สามสิบสาม ซึ่งมันคือค่าความน่าจะเป็นที่ สามสิบสาม ส่วน หนึ่งร้อย หรือว่า ศูนย์จุดสามสาม นะคะ ถ้าไปเทียบกับกราฟมันก็คือค่าที่อยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้คืออะไรไม่รู้นะ z แล้วก็ตรงนี้มีพื้นที่เท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหามาว่า z อะไรได้ ศูนย์จุดสามสาม นะคะ อันนี้ก็ไปเปิดตาราง เปิดตารางพบว่า ค่า z ที่น้อยกว่าลบ ศูนย์จุดสี่สี่ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม ค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็เอามาเข้าสูตรหา x จากสูตรของเราคือ z เท่ากับ x ลบ มิวส่วนซิกมาอ่ะ z ก็คือตัวนี้ที่เราเปิดมาได้ อันนี้คือค่า z ก็คือลบ ศูนย์จุดสี่สี่ เท่ากับ x ก็คือคะแนนที่ให้หา ลบ มิวโจทย์บอกมาคือ เจ็ดสิบ ส่วนด้วยซิกมาโจทย์บอกมาก็คือ สิบ แค่นี้ค่ะ แล้วก็แก้สมการหา x ได้เลย ตรงนี้ก็จะได้ x เท่ากับ หกสิบห้าจุดหก เสร็จแล้วนะคะ ก็สรุปคำตอบด้วย เพราะฉะนั้น ผู้เข้าสอบค่ะ คนนี้ สอบวิชา ภาษาอังกฤษ ได้คะแนน หกสิบห้าจุดหก คะแนน โอเค ก็จบบทแล้วนะคะ นักเรียนอ่านทบทวนให้ดี แล้วก็เตรียมตัวสอบท้ายบทกับสอบปลายภาคนะคะ